สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมแพะแทะโฟมนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีเนื่องจากมีภารกิจที่มาทำบุญกับที่บริษัทเราก็ถือโอกาสพาเจ้าแลมเบสต้าตัวเก่งไปเที่ยวด้วยกันคนพร้อมจะไปเที่ยวกับผมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลยไป
การเดินทางครั้งนี้เกิดขึ้นจากงานบุญของที่ทำงาน ไหนๆก็ออกจากบ้านมาราชบุรีแล้ว ก็เลยถือโอกาสเที่ยวคนเดียวกันเลย ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ก็ถือเป็นการเดินทางคนเดียวครั้งแรกในชีวิตด้วย แต่ก็โชคดีที่ได้พี่ชายเจ้าถิ่นแนะนำที่กินที่เที่ยวไว้ให้หมดแล้ว มันก็ไม่น่ายากหรอกนะ หลังจากนี้ก็เหลือแต่ผมกับเพื่อนๆที่ดูกันอยู่แล้วแหละ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้าง ว่าแต่ตอนนี้ก็หิวแล้ว เริ่มกันที่ร้านข้าวคลุกกะปิชุนเซ้งร้านดังของชาวราชบุรีกันเลยดีกว่า
โอเคครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ข้าวคลุกกะปิชุนเซ้งเขาบอกว่าเป็นของดีย่านนี้ในย่านตัวเมืองราชบุรีมาแล้วต้องโดนจัดไปเลย2อย่างก็จะมีข้าวคลุกกะปิแล้วก็มีต้มไก่ มาดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ข้าวคลุกกะปินี่ก็จะเครื่องถือว่าค่อนข้างแน่นเห็นราคารู้สึกจะประมาณ50 บาทนะแล้วก็ต้มอะไรพวกนี้ก็มา40 บาทถือว่าราคาไม่แพงเลยแล้วก็ให้มาเยอะพอสมควร ข้าวคลุกกะปินี่น้ำซุปน้ำค่อนข้างราดที่จะค่อนข้างจะเยอะฉ่ำๆ รสชาติดีเครื่องแน่น เดี๋ยวลองซดไอ้น้ำซุปต้มไก่ดูก่อนเป็นไงบ้าง ดูจากหน้าตาหน้าเป็นแกงจืดไม่ก็ต้มมะนาวดอก ใช่เลยเป็นแกงจืดที่มีมะนาวดอกอยู่นิดมั้ง ตกลงคอมาก ตัดกับรสชาติหวานของข้าวคลุกกะปิได้ค่อนข้างดีนะครับ โอ้ยร้อนมากเลยอากาศก็ร้อนใส่เสื้อสองชั้นอีก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมว่าจะไปเที่ยวที่เขางูต่อ สำหรับใครที่นี่นะผมว่านะมากินลาดเลียกินก๋วยเตี๋ยวไปแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ค่อนข้างจะรสชาติจะติดหวานนิดนึง ไม่แน่ใจเพราะอยู่ใกล้เพชรบุรีอยู่ใกล้นครปฐมหรือเปล่าเพราะว่าที่ไปนครปฐมไปเพชรบุรีอาหารก็จะรสชาติจะติดหวานเหมือนกัน ใครที่อยากจะมาลองก็มาลองได้อยู่ที่ตัวเมืองราชบุรีหาไม่ยากก็ search Google ได้เลยว่าร้านข้าวคลุกกะปิชุนเซ้ง ก็เจอเลยเป็นร้านสองคูหานั่งสบายๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนถ้าเกิดตอนผมกลางวันผมผ่านอยู่ตอนเที่ยงคนจะเยอะมากแต่ตอนนี้ผมมาบ่าย 3ร้านเขาจะปิดละร้านเขาปิด4 โมง ถ้ามาตอนนี้คนก็จะน้อยหน่อยแต่ถ้ามาตอนเที่ยงคนค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว แล้วผมขอกินก่อน โอเคเรียบร้อยข้าวคลุกกะปิชุนเซ้งก็ราคา ชามละ40 บาทต้ม40 บาททั้งหมด80 บาทน้ำเปล่าอีก10 บาทเป็นทั้งหมด90 บาทรสชาติดีราคาประหยัดคุ้มค่า ชวนให้มาลองได้เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่เขางูเดียวไป โอเคตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เขางูเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเรา search Google เขางูปกติ เขาก็จะไปตรงเขางูตรงไหนไม่รู้ แต่ว่ามันจะมีที่ที่หนึ่งที่ biker หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกัน มันจะใน Google จะบอกว่ามุมลับเขางู ก็คาดหวังว่าดูในรูปแบบไม่มีคนเท่าไหร่เขาถ่ายกันเงียบๆ แต่พอมาถึงที่จริงๆแล้ว โอ้โห คนแน่นเลยไอ้ตรงเหลี่ยมที่ รถจะถ่ายได้สวยที่สุดก็เหมือนว่า จะมีคนจองถ่ายรูปตลอด อาจจะไม่ได้เหลี่ยมที่ดีที่สุด แต่ว่าไหนๆก็มาละผมถ่ายรูปฝากเพื่อนๆดูแล้วกัน ไปดูกันเลยอ่ะไป โอเค แล้วก็จบเรียบร้อยกับภารกิจเที่ยวเขางูได้ถ่ายรูปในมุมที่ใครๆเขาก็มาถ่ายกันเรียบร้อยแล้วกับเจ้า Lambretta คู่ใจของเรา พอดีถามกับเจ้าหน้าที่อุทยาน เขาจะบอกว่ามันมีที่คฤหาสน์ที่หนึ่งที่เอามาทำคาเฟ่อยู่ไม่ไกลจากแถวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเป็นยังไง เราเที่ยวแบบอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องมีแผนอะไรถามไปเรื่อย สนใจตรงไหนเราก็ไป โอเค ไปด้วยกันเลยครับ ไป มอเตอร์ไซค์จอดไหนอะครับ
คะ
ปิดกี่โมงอะครับ
อีกสักพักค่ะประมาณ6
อีกสักพัก
โมงครึ่ง
6:30โอเค มอเตอร์ไซค์จอดไหนอะครับ
จอดด้านนี้ได้เลย
ตรงนี้แหละ
ค่ะจอดด้าน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ดีครับผม
คูปองหนึ่งใบมีมูลค่า 50 บาทนะคะสามารถเป็นส่วนลดในบิลอาหารบิลเครื่องดื่มได้ถ้าเกิดเกินจากคูปองลูกค้าจ่ายเงินสดเพิ่มได้เลย
ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเดินเข้าทางด้านนี้ได้เลยนะคะ คาเฟ่จะอยู่ด้านในด้านบนต้นไม้ค่ะ
ครับ ก็ที่คาเฟ่เคียงผาเห็นว่าเขาปิด6:30นะ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้6:30แล้ว ประมาณ4 โมงจะ5 โมงแล้ว อาจจะมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกคาเฟ่เข้าทาง ด้านหน้าทางขวา ไหนวะ อ๋อ น่าจะตรงนี้ อ๋อ มีโรงแรมที่พักด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เป็น คฤหาสน์ก่อนดีกว่า โอ้โห กับบ้านทรายทอง
เห็นเขาบอกว่าโซนคาเฟ่จะอยู่ตรงชั้น2อ๋อนั่นไงเป็นร้านคาเฟ่ ขึ้นบันไดขึ้นไป จุคนได้เยอะเหมือนกันแต่ดูท่าทางวันนี้เหมือนจะไม่มีคนเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีคะ
มะนาวโซดาครับ
มะนาวโซดานะคะ
ครับผม
55 บาทค่ะ
ก็เพิ่ม5 บาทเนาะ
รับเค้กทานเพิ่มไหมคะ
ใช่เหรอครับ การเป็นผู้ป่วยเบาหวานนี่ก็ลำบาก <laughs> โอเคก็เรียบร้อยคาเฟ่เคียงผาเอาจริงๆส่วนตัวผมว่ามันไม่ตรงปกนิดหน่อยนะ มันก็ตรงแหละก็เป็นคฤหาสน์แต่เขาไม่ให้เข้าไปดูด้านในไงก็เป็นคาเฟ่อยู่ตรงบริเวณที่ผมอยู่ตรงเนี้ยที่เขาเปิดให้บริการแต่ว่าก็ เสียค่าเข้ามา50 บาทแต่ข้างในก็ราคาปกติคาเฟ่ทั่วไปก็50 60ถึงประมาณ100ก็ถ้าใครชอบถ่ายรูปสวยๆจริงมุมถ่ายรูปก็เยอะนะ แต่ว่า จริงๆผมคาดหวังว่าจะได้เข้าไปข้างในคฤหาสน์เขาไงแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะกลับไปในเมืองราชบุรีก่อน ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะ ไปที่ไหนแต่เดี๋ยวเราหาที่ไปได้แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ
จากที่มาดูได้สักพักหนึ่งในตลาดเก่าโคยกีก็มาติดใจที่ร้านนี้เลยขาหมูนำโชคในเจมดูจากหน้าร้านแล้วดูแล้วน่าจะ เป็นร้านที่ใหญ่แล้วก็มีของเยอะมากเลย มาดูกันข้าวขาหมูอันนี้เนื้อหนัง แคลอรี่ แต่ที่มาที่ราชบุรีผมว่ากับข้าวค่อนข้างจะราคาดีนะราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อย่างนี้เนี่ยข้าวขาหมูจานละ50 บาทให้เยอะเลย แน่นๆ เราชอบอย่างน้ำซุปเป็นน้ำซุปสาหร่าย ดี แปลกดีน้ำซุปสาหร่ายกินกับขาหมูเข้าท่าเลย ใครที่มาที่จังหวัดราชบุรีตอนกลางคืนก็มาเดินเล่นได้ตลาดสดตลาดเก่าโคยกี่เป็นคล้ายถนนคนเดินติดกับแม่น้ำก็บรรยากาศดีของกินก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ผมไม่ค่อยชอบกินของกินเล่นเท่าไหร่ก็เลยหาของกินหนักๆก็เดินเข้ามาในตลาดก็มีอยู่หลายร้านแต่นี้ไปดูว่ามีร้านข้าวต้มก็น่ากินเหมือนกันแต่เรามาคนเดียวไง มาคนเดียวก็ข้าวขาหมูแหละง่ายๆ ร้านนี้มีข้าวขาหมูมีข้าวหน้าเป็ด เรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูจะพาไปเดินดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็คิดว่าเหมือนเดิมนะ อร่อยดีแต่ว่าจะติดหวานกับทุกอย่างแต่ว่าขาหมูก็ถือต้องหวานอยู่แล้วนะ ก็ไม่แปลกที่จะหวาน
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเช้าวันนี้เหมือนว่าวันนี้จะมีปัญหา ตื่นมาเราจะไปหากาแฟกินตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรม My Room ที่ตัวเมืองราชบุรีปัญหาที่ผมบอกก็คือฝนมันตกครับ พอฝนตกแล้วผมก็เมื่อคืนผมจำได้ว่าผมจอดรถไว้ไม่ได้อยู่ในร่ม หมวกกันน็อกไม่ได้เอาขึ้นไปด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ยไม่เปียกเท่าไหร่ ชื้นๆ โอเคน่ายังพอไปได้เดี๋ยวผมจะพาไป กินติ๋มซำกันเดี๋ยววันนี้เมื่อคืน ก็กลับมาดึกเหมือนกันเดี๋ยวขอตัวขับรถไปก่อนโอเคร้านติ๋มซำที่เราจะไปชื่ออาตี๋โกปีก็อยู่แค่3 นาทีก็ถึงละเดี๋ยวลุยฝนไปเลยดีกว่าน่าจะไม่นานเท่าไหร่ไม่เปียกหรอกมั้ง
โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอาตี๋โกปี๊เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นร้านติ๋มซำที่ชื่อดังในย่านนี้ เอาจริงๆแล้วผมดูแล้วถือว่าเป็นร้านที่น่าจะราคาแพงที่สุดที่เรากินในราชบุรีเลย เพราะว่าก็ กาแฟสดอยู่แก้วละ55 บาท ส่วนติ๋มซำอยู่เข่งละ35 บาท อาหารจานอื่นๆทั่วๆไปก็ประมาณ50-60 ก็ถือว่า ราคาใกล้เคียงกับที่กรุงเทพเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เขาบอกว่ารอประมาณ15 นาที ติ๋มซำที่นี่รสชาติยังไงยังไม่รู้แต่ว่าเขาจะมีบริการน้ำชาด้วย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นชาจีน แต่ผมชิมดูแล้วมันคล้ายๆกับชาฝรั่งมากกว่านะ ก็ถือว่าโอเค มันก็เอาไว้ตัดเลี่ยนกับติ๋มซำได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว ตอนนี้ก็ยังรอติ๋มซำอยู่ยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่15 นาทีไม่นานเมื่อกี้ มองไปที่ไอเสาอ่ะเขาจะมีไอ้นี่ด้วยเมนูแนะนำเขาบอกว่าเป็นไอ หมูย่างสูตรเมืองตรังอันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าของที่มายังไม่อิ่มจะค่อยสั่งเพิ่ม มาแล้วอย่างแรกปอเปี๊ยะ นี่ที่นี่ปอเปี๊ยะจะค่อนข้างจะเป็นชิ้นเล็กๆนี่เล็กๆนี่เลย ลองดูรสชาติเป็นไง กรอบมาก น่าจะเป็นมีกุ้งผสมอยู่ เหมือนข้างในเป็นเนื้อติ๋มซำอ่ะเรามาทอดเฮ้ยผมชอบเมนูนี้ผมชอบอร่อย ถูกใจเด็กอ้วน อันนี้ดี รู้สึกจะ60 บาทปอเปี๊ยะทอด อร่อยแนะนำ อันนี้ผ่านผ่านผ่าน คุ้มค่าอยู่60 บาท อร่อยเลย เดี๋ยวรออย่างอื่นมา เนี่ยแป๊บๆจะหมดละกินไปเรื่อยๆเพลินๆชิวๆ โอเคตอนนี้ของทุกอย่างก็มาครบแล้วเต็มโต๊ะเลยโอ้โห แดกหมดตัวเนี่ย เยอะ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 จริงอันนี้ เหมือนพลาดไปตอนสั่งแล้วหิว เดี๋ยวลองมาดูซาลาเปาก่อนเดี๋ยวซาลาเปาหมูแดงนี่ เปาหมูแดง เข่งหนึ่งแต่ละอย่างจะมี3 ลูก จะมีไอ้สาหร่ายไอ้จะมีไอ้ผักกะหล่ำพันอะที่มี2 ลูก ก็ตามรูปเลยเขามีรูปให้ดูอยู่ เนื้อแป้งซาลาเปาดีเลย นุ่ม แต่ไส้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะติดอยู่กรุงเทพ ผมชอบกินขนมซาลาเปาไส้เยอะๆ ขนมจีบกุ้ง เข่งหนึ่งมี3 ชิ้น35 บาท
อร่อย ดีเลย กุ้งเด้งมาก กรุบกรุบกรุบ ต่อไปขนมจีบปู จิ้มกับถั่วหน่อย อร่อย ชอบชอบชอบ ตอนแรกสั่งอาหารเสร็จแล้วอ่ะพออาหารมาเสิร์ฟคิดในใจเลยชิบหายกูลืมไปมาคนเดียว สั่งเต็มโต๊ะเลย แต่ว่าพอกินไปกินมาตอนนี้จะหมดละ อร่อย กะหล่ำพัน เพื่ออะไรกะหล่ำทรงเครื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยอร่อยดี ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้วบนโต๊ะ เหลือกาแฟ คิดตังค์ดูว่าเท่าไหร่ ถ้าดูจากประมาณคร่าวๆก็ น่าจะมีเกือบ300มาดูว่าเท่าไหร่มีกาแฟหนึ่งแก้วติ๋มซำสี่เข่งแล้วก็ปอเปี๊ยะหนึ่ง สรุปค่าเสียหาย265 บาทนี่265 บาท แล้วก็กลับไปที่พักก่อนเตรียมของเก็บของเดี๋ยวจะกลับละเพราะว่าเขาให้เช็คเอาท์เที่ยงตอนนี้ก็จะ9 โมงแล้ว อาตี๋ติ๋มซำราชบุรีก็เปิดตั้งแต่6 โมงครึ่งถึง4 โมงเย็น ก็เอาภาพรวมๆเลยก็คือรสชาติผมว่าใช้ได้นะก็แล้วแต่คนแล้วแต่ชอบก็ ในราชบุรีก็น่าจะมีร้านนี่แหละติ๋มซำที่ร้านใหญ่สุดละ แล้วคนเยอะด้วย ถ้าเช้าๆคนแน่นเลยตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆ9 โมงคนก็น้อยลงละเดี๋ยวผมขอกลับที่พักก่อนดีกว่า โอเคตอนนี้ก็กลับมาที่ที่พักแล้วเดี๋ยวเราขึ้นห้องไปแล้วก็เตรียมเก็บของก็สำหรับที่พักเราก็มาอยู่ที่ My Room อยู่ตรงข้ามกับโรบินสันเลยถือว่าทำเลค่อนข้างดีเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกเลยนะและราคาไม่แพงด้วยคืนละ500 บาทวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์550 บาทห้องก็ใหญ่ใช้ได้ที่จอดรถกว้างขวาง ผมค่อนข้างชอบเลยจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเราหาดีๆในแต่ละจังหวัดมันก็จะมีโรงแรมที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่แล้วก็ ผมว่าใช้ได้เรื่องของเดินทางของกินสะดวกเนี่ยผมไปที่ไหนมาไหนก็ไม่เกิน15 นาทีถึงหมดโอเคครับ หลังจากที่เช็คเอาท์จากที่ที่พักเรียบร้อยแล้ว ผมยังมีอีกร้านหนึ่งที่ต้องไปกินให้ได้ที่จังหวัดราชบุรี นั่นก็คือร้านเนื้อต้มบ้านสิงห์นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองนี่สิ ก็เลยพากันไปกับเจ้าแลมเบสต้าคู่ใจ เดินทางกันไปที่อำเภอโพธาราม ซึ่งร้านเนี้ยเราก็ได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ว่ามันมีมากมายหลายร้านมากเลย แต่ว่าต้องไปลองให้ได้ในร้านต้นตำรับ พอใกล้ถึงแล้วเราก็รู้เลย <laughs> เพราะอะไรเหรอ มันมีร้านข้างทางเต็มไปหมด ที่เป็นร้านเนื้อต้มบ้านสิงห์ แต่เราไม่สนใจเป้าหมายเราชัดเจน อยู่เทิร์นใต้สะพานเพื่อเลี้ยวขวา เข้าไปที่อำเภอโพธาราม ตำบลบ้านสิงห์ เพราะเป้าหมายของเราคือร้านโกเหลียงเจ้าเก่า เนื้อต้มบ้านสิงห์เท่านั้น
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านเนื้อต้มบ้านสิงห์เป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นของดีจังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาราม ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดบ้านสิงห์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ว่าในกรุงเทพก็มีสาขาเยอะนะ แต่ผมก็ไม่เคยกิน เดี๋ยวมาลองดูต้นตำรับเลย ที่นี่เขาบอกเป็นต้นตำรับ มาราชบุรีต้องโดน ไม่โดนถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียว โอเค หลังจากรอสักพักตอนนี้ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยครับ ต้มเนื้อบ้านสิงห์ มันก็จะเป็นลักษณะต้มเนื้อทั่วไปนะ มีเครื่องใน มีเนื้อสด แต่รู้สึกเนื้อเปื่อยวันนี้จะหมด มีกากหมูหรือกากเนื้อด้วยไม่แน่ใจ แล้วก็เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อน เฮ้ยกลมกล่อมสดง่าย สดลื่นคล่องคอ แต่ว่าเขามีมะนาวมาด้วย เดี๋ยวผมขอลองเติมมะนาวแป๊บ ใช้หลังจากเติมมะนาวแล้วมันกลมกล่อมมากขึ้นนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนเป็นยังไงบ้าง หอมเครื่องในเลยอ่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นของดีย่านนี้
ไม่รู้ว่าตัวไหนก่อนไง
เดี๋ยวผมลองลวกจิ้มบ้าง ลวกจิ้ม
ตั้งตู้เย็นก่อน
ลวกจิ้มอาจจะต้องบีบมะนาวเยอะหน่อย
ตั้งตู้เย็น
ให้มีรสเปรี้ยว
แต่เครื่องในอย่างเดียวนะอ้าวแล้วใบที่จดไว้ไปไหนอะ ไม่รู้ไปไหนอะ อ๋อ
ม้าม บีบมะนาวเข้าท่าเลย รสชาติมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมเคยกินมาในกรุงเทพนะ มันจะออกน้ำซุปแบบเชงๆแบบคนจีนหน่อยๆอ่ะ มีความเค็มมีความมัน body น้ำซุปไม่หนักมาก อยากได้เปรี้ยวก็บีบน้ำมะนาวไป อร่อย อันนี้แนะนำควรมา เรียบร้อยอิ่มแปะ เกาเหลาเนื้อกับ ลวกจิ้มเนื้อต้มเนื้อบ้านสิงห์ ก็น่าจะเป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นร้านแรกๆหรือไม่ก็เป็นร้านต้นตำรับเลยของต้มเนื้อนะแล้วก็มาขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองในกรุงเทพมีสาขาเยอะก็ไม่ผิดหวัง มาลองได้อร่อยจริงอันนี้ดีจริงกินเรียบ กินไม่เหลือ โอเคครับผมก็เรียบร้อยต้มเนื้อบ้านสิงห์เกาเหลา50 บาทไอ้ลวกจิ้ม70 บาทนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วเจอกันคลิปต่อไปเรามาดูกันเราจะไปเที่ยวที่ไหนกินที่ไหนกัน ไปด้วยกันขอบคุณครับ